สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับประโยชน์ของแคลเซียมโบรอนนะครับ ว่าแคลเซียมโบรอนช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ผมจะยกตัวอย่างมา หก ข้อหลักๆ ดังนี้นะครับ ว่าแคลเซียมโบรอนช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ หก ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งทำให้ดอกแข็งแรงนะครับ ผสมเกสรติดง่าย เพิ่มการติดผลให้กับพืชมากขึ้นนะครับ สองนะครับ แคลเซียมโบรอนทำให้ขั้วเหนียวผลร่วงยากนะครับ สามนะครับ แคลเซียมโบรอนจะช่วยป้องกันผลแตกนะครับ ลดปัญหาผลแตกในพืชผลก่อนเก็บเกี่ยวนะครับ สี่นะครับทำให้ผลมีน้ำหนักได้น้ำหนักที่ดีนะครับ เพราะว่าแคลเซียมโบรอนจะไปช่วยเคลื่อนย้ายน้ำตาลไปยังผลนะครับ ห้านะครับทำให้ผลขยายใหญ่ขึ้นและก็เนื้อแน่นขึ้นนะครับสำหรับแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็ข้อที่หกนะครับก็จะเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ก็แคลเซียมโบรอนนะครับจะช่วยเคลื่อนย้ายน้ำตาลนะครับจากลำต้นและใบนะครับไปสู่ผลและเมล็ดทำให้ได้ผลผลิตและน้ำหนักที่ดีใน